รู้ไหมครับ เห็ดออรินจิเนี่ยถ้านำมาทำเป็นกับข้าวอีกแบบหนึ่งอร่อยมากๆเลยนะครับ กับวันนี้ครับเมนูเห็ดออรินจิคั่วพริกเกลือครับ ไปดูวิธีกันเลยนะครับ เชฟจะเอาเห็ดออรินจิเนี่ยมาซอยยาวๆตามภาพก่อนเลยนะครับ เห็ดออรินจิเนี่ยมีโปรตีนสูงทีเดียวนะครับ ในการจะทำอาหารแต่ละทีต้องบอกว่าเราควรจะเตรียมเครื่องทุกๆอย่างไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงเวลา cooking ขึ้นมาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จครับ รบกวนดูสักนิดนึงนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลากันเลย ในการหั่นซอยต่างๆเนี่ยมันก็มีวิธีของมันอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็มาต้มน้ำแล้วก็นำเห็ดออรินจิของเราเนี่ยลงไปลวกน้ำก่อนเลยนะครับ การลวกน้ำเนี่ยก็จะทำให้ตอนเวลานำไปปรุงอาหารแล้วเห็ดเขาจะไม่คายน้ำออกมาอีกนะครับ เห็ดสุกแล้วครับ ช้อนขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็ไปตั้งกระทะนำเห็ดทั้งหมดเนี่ยลงไปกิวในกระทะก่อนเลยครับ ให้เขาแห้งเลยนะครับ เชฟใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับ วันนี้ก็เลยจะง่ายหน่อย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยใช้กระทะธรรมดาก็ได้ครับ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาครับ แล้วก็เริ่มคั่วต่อเลยครับ เห็ดเขาจะเริ่มแห้งมาเห็นๆแล้วครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปอีกประมาณ 1 ช้อนชาเหมือนกันครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ แล้วเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากับเห็ดให้หมดเลยครับ ตอนนี้เห็ดของเรามีรสมีชาติขึ้นมาแล้วครับ แต่เชฟอยากจะให้มันแห้งลงอีกหน่อยนึง แล้วก็มีสีสันที่สวยขึ้น ตามด้วยกระเทียมสับครับ ตามด้วยพริกจินดาซอยครับ ลงไปได้เลยครับ เริ่มมองออกแล้วนะครับ ว่าเมนูนี้เป็นได้ทั้งกับแกล้มและกับข้าวแล้วครับอ้าวแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ เพิ่มความหอมเป็นครั้งสุดท้ายละผัดออกมาแล้วเนี่ยมีหน้าตาที่น่ากินมากๆเลยเห็นไหมล่ะครับ มีความแห้งๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้แห้งจนกระด้างนะ มีความชุ่มฉ่ำแล้วก็มีรสชาติอยู่ข้างในนะครับ เย็นนี้คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะกินอะไรดี เป็นกับแกล้มนะครับ ลองเมนูนี้ดูนะครับ เป็นเมนูที่ทำกันง่ายๆครับ แต่รสชาติอร่อยจริงๆครับ